ตรงนี้ได้ เรานึกทีว่าสำคัญแค่ไหนนะ กว่าที่พี่อำนาจจะพาครอบครัวมาที่นี่ได้สามร้อยปี อ่า แล้ววันนี้ ตั้งใจว่าจะให้คุณพี่ผู้หญิง เป็นผู้กล่าวนำถวาย เพื่ออุทิศกัลปนาผลให้กับคุณแม่อำนวยสงวนศิลป์ซึ่งเป็นดุจดังแม่ผมเช่นเดียวกันที่ท่านได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว ให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาโดยให้บุตรสะใภ้ของท่านอันเป็นที่รักยิ่งของท่านได้กล่าวนำพวกเรา ก่อนจะกล่าวนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระพุทธพิชัยนาค
พระพุทธชัยนาค
ศิลามณี
ศิลามณี
จงมีเดชอำนาจ
จงมีเดชอำนาจ
อันมั่นคง
อันมั่นคง
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปัญญวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
จงมีปัญญาเรืองรองผ่องใส
จงมีปัญญาเรืองรองผ่องใส
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
อดีตเจ้าวาด
อดีตเจ้าวาด
วัดขวางชัยภูมิแห่งนี้
วัดขวางชัยภูมิแห่งนี้
จงมีโภคสมบัติอันไพศาล
จงมีโภคสมบัติอันไพศาล
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยาม
อภิปูชยามิ
ิ วันนี้เป็นวัดที่เท่าไหร่นะพี่ลุง
สาม
ไม่ใช่วัดที่หนึ่ง หลวงปู่แอล วัดที่สองหลวงปู่บุญมี วัดที่สาม วัดหนองกระโดน
วัดลำอะไรอะไรโดน
วัดที่สี่คือที่นี่อริยสัจทั้งสี่ประการพอดี
ลำกระโดน
อ้าวตั้งใจถวายกล่าวคำถวายเทียนพรรษา แล้วก็จตุปัจจัยไทยธรรมซึ่งเราจัดเตรียมมาจากกรุงเทพมหานครณบัดนี้ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการังกโรมาเส
นะ
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะ
อะระหะโต
ระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะลุกยืน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ลุกยืน ยืน
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ลุกยืน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
วัสสิกปะที ปานิ
มัสสิกาปฏิปานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
รัตนัตยัสสะ
รัตนตยัสสะ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วสิกปะทีปานิ
วสิกาปฏิปานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธสาสนัสสะ
พุทธศาสนัสสะ
ติละทิติยา
ติละติติติยา
เจวะ
เจวะ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพพะสัจจะ
สัพพะสัจจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานยะ
นิพพานายะจะ
วะ
สังวัต
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
ซึ่งพระรัตนตรัย
ซึ่งพระรัตนตรัย
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรง
เพื่อความดำรง
ยั่งยืน
ยั่งยั่งยืนนาน
แห่งพระบรมพุทธศาสนา
แห่งพระบรมพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่มารดา
แก่มารดา
บิดา
บิดา
ญาติ
ญาติ
โลหิต
โลหิต
มิตรสหาย
มิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ยังโลกด้วย มีแม่อำนวย
มีแม่อำนวย
สงวนศีลเป็นต้น
ศีลเป็นต้น
เอาต่อ
กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อ พระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
ตลอดกาลนานด้วยเทอ ญ
สาธุ
เอาแม่ไปเอาผ้าไปวางอย่างสวยงาม
ไปถวาย
ทำอย่างสวยงาม อ่า พอแม่วางปุ๊บเราก็สาธุด้วยกัน
ถวายไหนถวายนี่ถวาย
บนบนบนวานแพร่ฟ้าอาสาธุ
สาธุ
ดอกไม้วางบนนี่ดอกไม้วางบนอ่า
ถวายวังบุตร
อ่า
ดอกไม้
บัดนี้เราได้กัปปิยภัณฑ์ทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อยบาท
ซึ่งยังไม่ลงตัวนะครับผมจะขอบิณฑบาตสักห้าร้อยบาทใครก็ได้มามามามีปัจจัย
อ่านี่ต่อนี่
เอามาพี่หมอก่อนพี่หมอก่อนเอาพี่หมอก่อนเอาแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ เพราะว่าจะได้ถวายเฉลี่ย ถวายเฉลี่ย อ่าให้หมอสองแล้วเอามา
สองเหลือสาม
เอาสามเหลืออีกสองเอ้ย
สามแล้วเหลือสอง
เหลืออีกหนึ่ง
ไม่เป็นไรเกินได้ไม่เป็นไร
เหลืออีกหนึ่งเอาเอาเอาพี่พี่อาอีกหนึ่ง
เกินได้ไม่เป็นไร
แล้วผมก็จะได้
อ่านี่นี่ทางนี้ทางนี้จีบพี่จีบ
อ่า
อ่ะ
เอาเอาเอา
ต่อได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเฉลี่ย
อ่าต่อต่อต่อได้เฉลี่ยอ่าเฉลี่ย
อ่ะเติมเติมเติมเลย
พี่น้องของคุณ
อ่านี่เติม
อ่าสาธ
อ่ะคุณจิมเติมอีกสาม
ุ
สาธุ
สาธ
อันุนี้คุณจิมเติมอีกสาม
อันนี้เป็นสามเป็นห้า
เป็นเท่าไหร่ละ
อ่าอีกสองเห็นไหมโอ้แม่มีศรัทธาแล้วไหมแม่มีศรัทธาเพราะว่ามีพระหลายรูปไง
อ่ะเติมอีกสองอ่ะ มีผ้าหลายรูปอ่ะ
อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเอ๊ะทำไมถวายแต่เจ้าอาวาส เดี๋ยวก็จะมีปัญหาเกิดระหว่างการปกครอง
มามามาแล้วมาแล้ว
และเห็นไหม บุญเติมเท่านั้น
เติมลานวัดไม่สะอาด
ถวายเจ้าอาวาสพันหนึ่ง
ไปวัดหน่อยไป
แล้วก็ถวายแม่พันหนึ่ง แล้วก็ถวายพระองค์ละสามร้อย
เราทำถวายแล้วแต่ยังไม่ได้ถวาย แต่สักครู่จะยกถวาย
ปัจจัยเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ถวายใบโปรณาเอาเราไหว้สาธุการพร้อมกันสา ธุ แล้วจากนั้นขอให้พี่พรมจุดหนึ่งดอกพี่รุ่งหนึ่งดอกเชิญครับ
ถวายเทียนใช่ไหม
เช็คไปเช็คมีไหม
อ่าจุด
เจอหมดไหว
ใครใครมีไฟ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาเหอะเดี๋ยวจะได้
แก่แล้วไม่มีไฟ
เอาเอาพี่พงษ์กับใคร
ไฟตรงไฟเลย
พี่พงษ์กับใคร
ไม่รู้ว่าเรา
พี่จีมันก็ได้
เอาพี่จิ๋มพี่จีพี่จิ
มีไฟ
ไม่ไม่ไม่ค่อยไหวค่ะ
เอาเอาเอาใครเอาเอาบอกดิพี่พงษ์
กับคุณลุงชัยอ่ะดีเลย
อย่าให้เขาว่าเราได้ว่าแก่แล้วไม่มีไฟ ไฟใส่กระเป๋าด้วย
เอาพี่พงษ์มาก่อน
โอ้มันร้อนนะหนาวเอาเทียนมาต่อ
อันนี้จะร้อนมือหน่อยต้องใช้เทียนชนวนด้วย
ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนร้อน
จะร้อนมือนะ
ขอเทียนข้างนอกหน่อย
เพราะว่านาน
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวจะเล็กไม่เป็นไร
จานเลย
นะ
แม่
เอาเลย
มีเทียนชนวนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเทียนแป๊บ
เทียนเทียน
ไม่ได้
ขอเทียนหนึ่งดอกโยมใครใครเอาเทียนใครเอาเทียนมาถึงก่อนได้หนึ่งร้อยบาท
โยมขอเทียนหนึ่งดอก
ตายแล้ว
วิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียนเทียน
มันจะร้อนมือเวลาแช่มือนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทียนเอาเทียนเทียน
แป๊บไม่เป็นไร แต่มันจะแป๊บหลายแป๊บเลยร้อนมือ
เออได้ละได้ละโอเค
ต้องใช้แบบยิงยยิงสู้ๆไว้นะ แน่นอน
ไม่เอาเอาที่ที่มี
นี่หน่วยช่วย
พัดลมไหม
ใช้ เมื่อเช้านี้รู้สึกได้หมวกโยมช่วย
เอา หมดพัดลมหน่อย
อ่าอ่าคนละคนละดอกจับด้วยกันแหละจับด้วยกันอ่าอ่าถ่ายภาพหนึ่งมันชยันโตชยันโต
คนละดอกหรือว่าไง คนละ
โพธิยาโมเลสัก นางนันทิวัตโนเอวังตวัง โหหิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตปัน เกสีเสปทวิ